ไปในโรงเรียนกัน ครูผู้ช่วยสามตำสองตำแหน่ง ครูผู้สอนสามตำแหน่ง ปานสอนอะไรเนี่ยแหละ ของน้องอ่ะ ปานสอน นี่ ฮะ
เราคุณแม่จะคุยด้วยไหม
อะไรนะ
ไม่
ปาเข้าไปกัน จะมีไหม สวัสดีค่ะ
คะ
มาย้ายโรงเรียนน้องค่ะ
ย้ายไปไหนคะ
ไปกรุงเทพพอดีคุณแม่ได้ทำงานที่กรุงเทพเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนี่ยกลับมาถึง
อันนี้มันต้องคุณแม่จะต้องได้หลังเปิดเทอมนะ
เปิดหลังเปิดเทอมตอนไหนคะมารับใบใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูเขาจะโทรมา
อ๋อ
เพราะว่าคุณครูเขาจะต้องเดี๋ยวคุณแม่เขียนคำร้อง มีรูปถ่ายมาไหมคะ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอามาเลย
มีรูปถ่ายคำร้องมีขึ้นตอน
อืมจ้ะแล้วก็มายื่นใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ เอามายื่นคุณแม่อยู่
วันนี้ พรุ่งนี้เปิดไหมคะ
พรุ่งนี้ไม่เปิด
เปิดวันจันทร์เลย
เปิดเทอมจันทร์เลย
เดี๋ยวรอรอดูอีกทีก่อนว่าจะกลับมาปิดกี่โมงคะเนี่ย
ปิดสี่โมง
อ๋อสี่โมงเย็นใช่ไหมคะ จ้ะ ใช้ รูปสองนิ้วที่ว่าชุดปหนึ่งปสองนี่เหรอคะปหนึ่งนี่เหรอ
รูป
หรือว่าอนุอนุบาล
รูปปัจจุบันค่ะ
อ๋อ ยังเหลือ
เนี่ยค่ะรูปรูปนี้รูปตอนไหน
พอ อ๋อรูปนี้ ตอนนี่แหละจ้ะ
รูปตอนนี้ คุณแม่เอารูปไปเขียน
แล้วก็ยื่นก่อนเขียนอันนี้ยื่นก่อนแล้วค่อยมายื่นวันวันจันทร์ใช่ไหมคะ
ต้องมาพร้อมกันเลย
อ๋อถ้าถ้าพร้อมวันนี้ก็มาวันนี้ได้เลย
ใช่ ค่ะถ่ายรูป ชื่อโรงเรียนที่ย้ายกรอกรายละเอียดได้เลย
ชื่อโรงเรียน
อืม
เอาสมุดอันนี้ไว้นี่
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้หรือว่าเอาไปก่อนด้วยก็ได้
ก็แล้วแต่
อ๋อจ้ะเดี๋ยวมายื่นพร้อมกันก็ได้อย่างนั้น
สวัสดีค่ะมีสมัครที่งาน ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ชื่อนะ
นะ
เอามาดูก่อนนะคะ
ชื่อคุณแม่อะไร
ชื่อ
เด็กหญิง
ค่ะคือชุดอะไรนะคะพ่อ ชุดกีฬาขออนุญาตค่ะ พรุ่งนี้หยุด พรุ่งนี้หยุด แล้วคนทำโรงเรียน ไปไหน เล่นไม่ได้ ให้เฉพาะเด็กน้อย ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เพราะว่าเพิ่งจะได้ทำงานที่แรกเห็นก็เหมือนเกริ่นๆคุณครูไว้แต่เรายัง ยังไม่นี่กับงานมากก็เลยเห็นคุณครูถามอยู่ว่าจะย้ายไหมสรุปนะเคยบอกคุณครูไว้แล้วแต่ก็เลยบอกว่ายังก่อนให้ให้มั่นคงกับงานก่อน เราก็เลยจะทำใหม่ จ้ะเดี๋ยวค่อยเดินเรื่องได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ได้
แม่จ๋าแล้วทำไมไม่จ่ายของน้องอ่ะ
เดี๋ยวสิเผื่อมากี่โมงแล้วเนี่ย
โอเค
ไปถามก่อนใจ
เรา
ไหน
โหตรงนี้อ่ะ
พี่จะดำค่อยมาพร้อมแม่อีกก็ได้วันจันทร์อ่ะ
หนูหนูขอมาด้วยได้ไหม
เออวันจันทร์ค่อยมาก็ได้ ไม่เป็นไร
Thank you ตรงนู้นเอ้ยตรงนี้เป็นปราสาทอุ้ยเขาทำไมทำอย่างนี้กับเรา
สองนิ้วลูก
ขา
โรงเรียนอีกเหรอ
โรงเรียนใช่ตอนแรกเราก็นึกว่าไม่อะไรนะ
ใช่คุณครูเขาต้องถามแม่ถึงบอกไงว่า คุณครูต้องถามอยู่แล้วว่า ใบอะไรจ่ายวันจันทร์ก็ได้บอกพี่จะดำพรุ่งนี้เขาปิด
ใช่
เดี๋ยวมาพร้อมกันกับแม่ก็ได้ไม่เป็นไรถามนะ
แล้วตอนเย็นแม่จะมาไหม
เนี่ยมันมาไม่ทันหรอกขี้เกียจ
อ่ะแม่ขี้เกียจเป็นไง
เดี๋ยวแม่จะปรึกษา ไอ้ป้านกก่อนถามโรงเรียนก่อน
โอเค
ว่าแล้วมันต้องใช้อะไรแน่นอนเลย
ใช้อะไรอ่ะ
เนี่ยต้องใช้รูปด้วยเขาจะติดใบที่ว่าย้ายอะไรนะของหนูแม่เก็บไว้ในนี้อยู่นี่หว่า
อะไรคะ
ไม่ต้องถ่ายใหม่ที่โรงเรียนใหม่ก็ต้องใช้รูปอีก
อะไรคะคุณ
ก็เลยบอกรูปแม่ด้วยนะ
โอ้ย รำคาญ ฮะ
เพราะว่าเผื่อ
ไปเอา
คนอื่นไปรับไม่ได้
เฮ้ยอันนี้รถมิสฟอก มิสมิสฟอกัสเอ้ยมิสอะไรก็ไม่รู้จำชื่อมิส อะไรก็ไม่ได้
หิวกาแฟแล้ว
มิสฟอกุดมิสฟอกัส มิส วิกกี้ มิส
โอ้โหอันนี้ไม่เอาลงเหรอ
ค่ะหนูยังไม่ได้เอาลงเลย เจ้าตัวนี้เนาะก็เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเพราะว่า
อืม อืม
ต้องมาเดินเรื่องอีกวันจันทร์เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเปี้ยวเปี้ยวใช่
ต้องหลังเปิดเทอมวันจันทร์นุ่นค่ะ
ใช่บ๊ายบาย